เป็นแสงธรรมนำทางสร้างชีวิต เป็นผู้คิดสื่อสารงานศึกษา เป็นผู้รู้ประสิทธิ์วิทยา เป็นศาสตราคอยคุ้มครองผองเด็กไทย เป็นแม่พิมพ์กำหนดบทบาทศิษย์ เป็นผู้ชี้แนวชีวิตที่ฝันใฝ่ เป็นผู้นำพาชาติปราศพิษภัย ค่ายิ่งใหญ่เกินกล่าวขานคืองานครู ประวัติส่วนตัว นางพรรณนิภา เชื้อสิงห์ ตำแหน่งทางวิชาการ ครูชำนาญการกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ โรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย จากโรงเรียนธาตุพนม ระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สถาบันราชภัฏสงขลา ในโครงการคุรุทายาท ระดับปริญญาโท หลักสูตรครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เริ่มรับราชการวันที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2540 ผลงานที่ได้รับ ปี 2553 ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดนวัตกรรมดีเด่น ระดับเหรียญทองกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครพนมเขต 1 ปี 2553 เหรียญทอง สาขาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากการนำเสนองานเวที แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ณ เจริญโฮเทล อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ปีการศึกษา 2552 ได้รับคัดเลือกครูดีในดวงใจ เหรียญทองระดับหนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษานครพนมเขต 1 ปีการศึกษา 2550 ถึงปีการศึกษา 2551 ได้รับคัดเลือกครูดีในดวงใจอันดับหนึ่ง ระดับโรงเรียน และเหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษานครพนมเขต 1 ปี 2552 ถึง 2554 ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีเด่นระดับเหรียญทองกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ปี 2551 ได้รับคัดเลือกนำเสนอผลงานวิจัยนานาชาติ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ปี 2552 เป็นครูที่ปรึกษาโครงงาน การแปรรูปอาหาร ร่วมกับครูกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ให้กับนักเรียนจนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศ จากงานเก่งสร้างชาติ ณ อิมแพคเมืองทองธานี กรุงเทพมหานคร ปีการศึกษา 2553 ครูที่ปรึกษาโครงงานได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องกะละแมสมุนไพรจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ปีการศึกษา 2553 ครูที่ปรึกษาโครงงานได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษในงานเปิดบ้านภาษาอังกฤษณ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ปีการศึกษา 2554 ครูที่ปรึกษาโครงงานได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษในงานเปิดบ้านภาษาอังกฤษจังหวัดสุรินทร์ ปีการศึกษา 2553 ครูที่ปรึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ครูที่ปรึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองเป็นตัวแทนจังหวัดนครพนมไปแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่ปีการศึกษา 2550 ถึงปีการศึกษา 2553 ปีการศึกษา 2553 ถึงปีการศึกษา 2554 เป็นครูที่ปรึกษาชุมนุมอย.น้อยได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดสุดยอดอย.น้อยจังหวัดนครพนม ปีการศึกษา 2554 ครูที่ปรึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์ได้รับโล่รางวัลอันดับหนึ่งการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเนื่องในวันสถาปนามหาวิทยาลัยนครพนม ปี 2555 ครูที่ปรึกษาร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดโครงงานสุขศึกษาและพละศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 เข้าแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับรางวัลเหรียญเงิน การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม 1. ปฏิบัติตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ดำรงชีวิตเรียบง่ายและปลูกผักสวนครัว โดยการวางแผนการใช้จ่าย ใช้จ่ายอย่างประหยัด มีเหตุผลในการใช้จ่ายไม่ฟุ่มเฟือย วิเคราะห์ปัญหาต่างๆที่อยู่รอบตัวอย่างมีเหตุผล มีวินัยและมีความรับผิดชอบ จัดกิจกรรมออมเงินในชั้นเรียน 2. ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด โดยการเข้าร่วมกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดกับทางโรงเรียน ให้คำปรึกษานักเรียน ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและสิ่งเสพติด ร่วมกิจกรรมปฏิบัติธรรมต่างๆ 3. ให้ข้อมูลส่วนตัวที่ถูกต้อง คำสั่งแต่งตั้งครูที่ปรึกษา ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล รายงานผลการปฏิบัติงาน รายงานผลการประชุมผู้ปกครอง ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 4. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี การเข้าร่วมอบรมสัมมนา ศึกษาดูงาน อบรม พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม ปฏิบัติธรรมในโอกาสต่างๆ 5. ประหยัด มัธยัสถ์อดออม สอนนักเรียนให้ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า นำเอาสิ่งของเหลือใช้ นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น ทำชุดรีไซเคิล บอร์ดรายงาน และสิ่งต่างๆ คุณธรรมที่ควรยกย่อง 1. มีวินัยในตนเอง 2. รักษาและเสริมสร้างวินัย 3. ตรงต่อเวลา 4. ซื่อสัตย์สุจริต 5. รักษาความสามัคคีมีน้ำใจ การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี 1. มีความอุตสาหะอดทน มุ่งมั่น 2. ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม 3. ยึดมั่นในหลักนิติธรรม 4. ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย 5. มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ 1. เป็นสมาชิกที่ดีในวิชาชีพ 2. ศึกษาเพื่อพัฒนาวิชาชีพ 3. เป็นผู้นำวิชาการในวงการวิชาชีพ 4. ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ 5. ปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม ความรับผิดชอบในวิชาชีพ 1. เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ 2. การเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน 3. การศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ 4. การปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ 5. การมีจิตอาสาและมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ความรู้ความสามารถในสายงานการสอน 1. มีความสามารถในการจัดทำหลักสูตร 2. มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นำสู่การปฏิบัติจริง 3. มีความสามารถในการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม การพัฒนาตนเอง 1. ศึกษาค้นคว้าหาความรู้โดยวิธีการต่างๆ 2. ประมวลความรู้นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน 3. ให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ
Good morning, everybody. How are you today?
I'm not fine. I'm sick. I'm cold. Today it is study about two states of matter. Two states of matter is solid, liquid, and number one. Okay. You understand about four disease and shape or the shape of the container for this game. Number one, number one. Number one. Do you know? Do you understand? Yes. If we want to carry a liquid, we need a solid container. เหลวคุณจำเป็นจะต้องมีภาชนะที่ ใสและก็ต้องภาชนะจะต้องไงครับ ปิดมิดชิด ใช่ไหม Cannot easily be squashed into a small volume. หมายความว่ายังไง เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยาก ไม่ใช่ไม่ได้ยาก ไม่ได้ง่าย Some example of liquid are whiskey, what? Coffee, tea. Okay, very good. Clap your hands. Number three, gas. A few example of gas are number 20. Neon, gas, nitrogen. Okay, very good. Clap your hands. Okay, very good. B,
And
gas.
gases assume the shape and volume of their containers. Particles of gas are separated from each other, move in straight lines, and in a completely random manner. They change direction only when they collide with each other or the container. Liquids have a definite volume and a given shape of their container and volume. The particles of the liquid are moving spatially and collide only when they are much more limited.
Student make exercise. Exercise 1.